ก็มีทั้งหมดเนี่ยค่ะ13 หน่วยงานนะคะแล้วก็อีก2หน่วยอะค่ะก็จะประกอบไปด้วยอายุรกรรมนะคะทางสายอายุรกรรมศัลยกรรมเนาะกุมารเวชกรรมนะคะแล้วก็จักษุ จิตเวชแล้วก็เวชศาสตร์ทั่วไปนะคะแล้วก็สูตินรีเวชนะคะนอกจากนั้นเรายังมีหน่วยที่เป็น ศูนย์ผิวหนังแล้วก็มีหน่วยตรวจโรคป้องกันการแพร่เชื้อกระจายทางอากาศอะค่ะก็ทั้งหมดเนี่ยประมาณ15หน่วยนะคะและซึ่งหน่วยที่ดูแลเนี่ยค่ะมันจะมีเรื่องของ ศูนย์ความเป็นเลิศอยู่ในนั้นด้วย การมาใช้บริการผู้ป่วยนอกนะคะเราก็จะมีอยู่2กลุ่มอะค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่มีนัดแล้วกับกลุ่มผู้ป่วย walk in นะคะสำหรับผู้ป่วย walk in นี่คือเรามาครั้งแรกนะคะหรือว่าอาจจะมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้มีนัดนะคะเราก็มาเริ่มตรงนี้เลยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะเราก็จะมีว่า เป็นผู้ป่วยใหม่ผู้ป่วยนัดนะคะ ที่ไม่มีนัดนะคะเราก็จะกดเลข1นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามาตรงนัดนะคะหรือว่ามีออกสิทธิ์ต่างๆเราจะมีคำอธิบายทีนี้ก็จะกดไปที่เลข2นะคะแล้วก็หรือบางท่านนะคะบางท่านที่สามารถที่จะคัดกรองตัวเองได้นะคะเช่นอาการง่ายๆเช่นมาทำฟันนะคะหรือ มารับบัตรนัดนะคะหรือว่ามาเอ็กซเรย์อะไรที่แบบเฉพาะไปเลยที่สามารถคัดกรองตัวเองได้เนี่ยเราก็ไปที่กดตู้ที่4นะคะ เนี่ยค่ะพอเป็นผู้ป่วยใหม่นะคะก็จะมีบอกว่าให้ไปวัดความดันไปคัดกรองอาการนะคะไปคัดกรองอาการแล้วก็ถ้าเป็นรถนั่งรถนอนเขาจะมีคำอธิบายในนี้ว่าจะต้องทำยังไงต่อนะคะ พอเราได้ปุ๊บเราก็อ่านตรงคำอธิบายตรงนี้เราก็ไปวัดความดันทางด้านโน้นนะคะแล้วก็ไปคัดกรองอาการโดยพยาบาลนะคะซึ่งพยาบาลตรงนี้เขาจะคัดกรองประเมินอาการว่าเราเป็นเกี่ยวกับตรงไหนนะคะว่าจะเป็นทางด้านศัลยกรรมอายุรกรรมนะคะหรือว่าคนไข้เด็กหรือว่าจะเป็นทางด้านจักษุจิตเวชอย่างเงี้ยค่ะหรือเวชศาสตร์ทั่วไปเขาก็จะคัดกรองเราไปที่แผนกต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ โรงพยาบาลของเรานะคะมีศูนย์ความเป็นเลิศอยู่ก็จะมีศูนย์ความเป็นเลิศโรคหืดนะคะแล้วก็ เท้าเบาหวานนะคะแล้วก็ทางด้านจอตาแล้วก็ศูนย์ความเป็นเลิศหัวใจอะค่ะภาวะ ภูมิแพ้นะคะที่เกิดในประชาชนเนี่ยแบบ มันมีเยอะมากคนเป็นภูมิแพ้กันเยอะนะคะแล้วก็ในความเป็นภูมิแพ้แล้วก็จะมีโรคหืดด้วยเป็นโรคเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจ top five ของคนไข้ที่มาโรงพยาบาลเราอ่ะโดยเฉพาะกลุ่มเด็กนะคะ top five จะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ และในนั้นก็จะมีโรคหืดด้วยอีก 30% นะคะโรคภูมิแพ้นี่ประมาณ 80% ค่ะไอ้ตรงนั้นนะคะก็ทำให้เรามีความสนใจที่ว่าจำเป็นที่จะต้องมีความเป็นเลิศทางนี้นะคะและการตั้งศูนย์ความเป็นเลิศเนี่ยมันจะประกอบด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็การทำงานแบบสหสาขาวิชาชีพนะคะคือหมายความว่าจะต้องมีทั้งแพทย์นะคะมีทั้งแพทย์มีพยาบาลนะคะแล้วก็มีเภสัชกรนะคะหรือว่านักวิทยาศาสตร์การแพทย์ในเรื่องของการบริหารปอดนะคะรวมทั้งโภชนาการแล้วก็ประชาชนด้วยนะคะในการที่จะ ดูแลตัวเองนะคะในการป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดภาวะภูมิแพ้เนี่ยค่ะแล้วก็เราต้องมีงานวิจัยนะคะมีวิจัยแล้วก็มีนวัตกรรมด้วยนะคะแล้วก็การสร้างเครือข่ายเนี่ยสำคัญนะคะการสร้างเครือข่ายไปยังโรงพยาบาลอื่นๆโดยเราจะต้องเป็นโมเดลเป็นแม่แบบให้เขามีมาตรฐานการรักษานะคะและอีกสำคัญที่จะได้เป็นศูนย์ความเป็นเลิศได้เนี่ยเราจะต้องได้รับการรับรอง DSC อะค่ะคือ Disease Specific Certificate อะค่ะในโรคนี้นะคะก็ เราจะ ดูแลคนไข้แบบสมบูรณ์ก็เดี๋ยวจะพาไปดูศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านโรคภูมิแพ้โรคหืดแล้วก็โรคระบบหายใจนะคะซึ่งเขาจะมี การนำเทคโนโลยีนะคะมาใช้ในการดูแลคนไข้ในช่วงที่มีการระบาดของโควิดอะค่ะวัตถุประสงค์ของเรามีอยู่3อย่างนะคะช่วงโควิดคือ1คนไข้ต้องได้รับการรักษาต่อเนื่องเนาะคนไข้ไม่ขาดยาแล้วก็ไม่มีอาการกำเริบอะค่ะไอ้3ส่วนเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีนวัตกรรมมีแอปพลิเคชันเพราะว่าของโรงพยาบาลเราเนี่ยเป็น specialist นะคะมีแพทย์เฉพาะทางหลายๆสาขามากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาคัดกรองที่ถูกตรงถูกโรคก็จะได้ไม่เสียเวลาด้วยอะค่ะเดี๋ยวจะพาไปที่ศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านโรคภูมิแพ้โรคหืดแล้วก็โรคระบบหายใจค่ะ
ช่วงหลังร้องเพลง อาการเหล่านี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีระบุว่าผู้ป่วยพักผ่อนไม่เพียงพอ และอาจยังไม่เข้าสู่การรักษา
ฉันเป็นภูมิแพ้เธอไม่ได้คิดถึงกันสักหน่อยฉันเริ่มแย่แต่ไม่ได้เป็นเพราะ เธ สักนิดมันเป็นเพราะฉันไม่คิดถึง ตัวเองเลยมัวแต่คิดเรื่องคนอื่นไม่เคยคิดดูแลตัวเอง
โรคภูมิแพ้ยุคนี้ครับที่คุณหมอเห็นมันคนไทยที่เป็นกันเยอะๆคือโรคอะไรบ้างครับ
จริงๆโรคภูมิแพ้ที่เป็นเยอะนะคะมากขึ้นอย่าง 3-5 เท่าก็คือโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะคะ
ครับ
อย่างเช่นมีแพ้อากาศกับหอบหืดเนี่ยค่อนข้างเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนอันดับ2ที่เพิ่มขึ้นชัดเจนก็คือโรคแพ้อาหารนะคะหมอคิดว่ามันเปลี่ยนกับสิ่งแวดล้อมกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่มันเป็นเชิงคนชีวิตคนในเมืองมากขึ้น
ครับ
มลพิษที่เราเจอก็ทำให้มีอาการโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจมากขึ้นนะคะ
คราวนี้พอเราเป็นศูนย์ excellence เนี่ยเราเรียกว่าศูนย์ความเป็นเลิศซึ่งเน้นเฉพาะเรื่องนี้โดยเฉพาะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คำว่าศูนย์ความเป็นเลิศเรามีอะไรบ้างที่มัน
ค่ะ
สามารถช่วยเหลือคนที่เขาเป็นโรคพวกนี้
ค่ะ
หรือคนที่กำลังหาที่ที่แบบที่ไหนดีที่จะช่วยเราหรือตอบโจทย์ในการรักษาโรคพวกนี้ได้เรามีอะไรบ้างครับที่นี่
ค่ะ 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 ค่ะจริงๆคำว่าความเป็นเลิศนะคะมันจะต้องเป็นมิติทั้งการรักษาทั้งการบริการแล้วก็มีนวัตกรรมแล้วก็เน้นการถ่ายทอดความรู้ให้ยั่งยืนนะคะทีนี้ในเรื่องการบริการของเราเนี่ยมันก็เป็นองค์รวมเนื่องจากโรคภูมิแพ้เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบต่างๆของร่างกาย
ครับ ฮะ ฮะ
คนไข้ที่เป็นภูมิแพ้คนหนึ่งจะมีอาการหลายระบบอย่างเช่นบางคนมีทั้ง อาการทางจมูกอาการหลอดลมปอดผิวหนังตา
ฮะ
แพ้อาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหมอที่ดูแลคนไข้ภูมิแพ้เนี่ยมันจะต้องมีเฉพาะทางหลายสาขา
ครับ
ในศูนย์ความเป็นเลิศเราก็มีหมอทั้งโรคภูมิแพ้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่หมอระบบทางเดินหายใจหมอโรคปอดหมอผิวหนังหมอหูคอจมูกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเราดูแลเป็นทีมถ้าคนไข้มีปัญหาคนหนึ่งหลายระบบเราก็จะปรึกษาส่งต่อกันไม่งั้นคนไข้มาทีนึงก็ได้รับการรักษาแบบไม่องค์รวม
ฮะ
นอกจากนี้ในกลุ่มที่ไม่ใช่แพทย์เราก็มีทั้งพยาบาลเภสัชกรนักกายภาพนักโภชนาการเพราะโรคภูมิแพ้มันจะเกี่ยวข้องกับการใช้ยานะคะต้องทำกายภาพบำบัดบริหารปอดแล้วก็ภาวะอ้วนก็ทำให้เสี่ยงภูมิแพ้กำเริบแล้วก็มีนักโภชนาการแนะนำเรื่องอาหารด้วยนะคะแล้วก็มีคำ
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะดูแลเน้นเป็นทีมอย่างคนไข้มาเคสหนึ่งเนี่ยเราจะดูแลถ้าเป็นเคสใหม่ก็ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเพราะนอกจากจะเจอหมอแล้วหมอก็จะให้เจอทีมมาสอนด้านต่างๆแล้วก็3ก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมค่ะจริงๆประเทศไทยเนี่ยยาภูมิแพ้ก็มีเยอะ
อืม ครับ
แต่สิ่งที่ขาดก็คือนวัตกรรมอย่างเช่นเรื่องเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์พ่นยาหรือการใช้เทคโนโลยีในการดูแลคนไข้เพราะว่าเนื่องจากโรคนี้เป็นโรคเรื้อรังค่ะโรคเรื้อรังเนี่ยหัวใจสำคัญในการรักษามันไม่ใช่อยู่ที่ทีมหมอนะคะ
อืม
มันอยู่ที่คนไข้ด้วยคนไข้ครอบครัวต้องเข้าใจแล้วก็ต้องร่วมมือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้นวัตกรรมในช่วยสอนคนไข้แล้วเราก็มีผลิตพวกอุปกรณ์พ่นยาแล้วก็ผลิตยาเพื่อรักษาคนไข้เป็นนวัตกรรมของศูนย์ภูมิแพ้เราถึงจะเรียกว่าศูนย์ความเป็นเลิศได้ค่ะ
ครับ ยกตัวอย่างได้ไหมครับตัว แอปเมื่อกี้ที่เราได้คุยกันก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
มันเป็นยังไงมันจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆที่มาที่ไปของการพัฒนาแอปพลิเคชันเราพัฒนามาสักประมาณ 5-7 ปีแล้วนะคะตอนนั้นประสบการณ์หมอก็มีเคสหนึ่งที่เสียชีวิตจากโรคหอบหืด
อ๋อ
คือโรคหอบหืดเป็นโรคที่หลอดลมตีบเฉียบพลันถ้ามีอาการปุ๊บเราต้องพ่นยาฉุกเฉินทันทีถ้าพ่นยาไม่ทันคนไข้ก็จะเสียชีวิตจากขาดออกซิเจน แต่ตอนเคสนั้นที่เสียชีวิตเนี่ยคือหมอได้ข่าวว่าเขาว่ามีอาการหอบปุ๊บเขาพ่นยาช้าแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดูแลตัวเองยังไงนะคะปกติคนไข้หอบหืดเราจะต้องสอนเขาเรียกว่า
อืม
Asthma Action Plan หรือแผนปฏิบัติการเมื่อมีอาการหอบกำเริบคือคนไข้ต้องช่วยตัวเองเบื้องต้นก่อนเสร็จแล้วค่อยมาโรงพยาบาล เคสนั้นก็คือว่าคนไข้จำไม่ได้ว่าต้องใช้ยายังไงเพราะคนไข้หอบหืดบางทีปีหนึ่งหอบครั้งหนึ่งเวลาเราสอนไปคนไข้จำไม่ได้นี่หมอก็เลยคิดว่าการสอนคนไข้จริงๆเนี่ยเราต้องให้คนไข้เปิดดูได้ตลอดเวลามีอาการปุ๊บเปิดปั๊บและส่วนใหญ่ปัจจุบันคนเนี่ยก็จะติดมือถือมีมือถือติดตัวตลอดใช่ไหมคะ
อ๋อ ฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะสอนโดยให้แผ่นพับ แต่พอแผ่นพับพอได้ไปกลับไปบ้านปุ๊บก็ทิ้งเลยไม่รู้อยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นก็เลยพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยพัฒขึ้นมาจาก
อืม ครับ
pain point ที่เราเสียชีวิตจากคนไข้หอบหืด
ครับ
ก็ในแอปนั้นมันสามารถทำอะไรได้บ้างก็คือมีแผนดูแลเมื่อมีอาการหอบกำเริบและจะสอนคนไข้ว่าสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีแดงนะต้องรีบมาโรงพยาบาลนะถ้าสีเหลืองก็พ่นยาก่อนถ้าไม่ดีขึ้นค่อยมาโรงพยาบาลมีช่องทางติดต่อฉุกเฉินมีวิธีพ่นยาการดูแลตัวเองเบื้องต้นก็เลยเป็นที่พัฒนาของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Asthma Care ก็ใช้กันทั่วประเทศทั้งใน
อืม
iOS Android หลังจากนั้นอีกประมาณปีหนึ่งแล้ว ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีคนไข้เป็นแพ้อากาศเยอะมากแล้วก็
อืม PM 2.5ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันกระทบมากแล้ว PM 2.5 ก็กระตุ้นให้แพ้อากาศผื่นแพ้ผิวหนังลมพิษได้ เราก็เลยพัฒนาอีกแอปพลิเคชันหนึ่งชื่อ Allergy Care ไอแอป Allergy Care ก็จะช่วยในการดูแลประเมินอาการจมูกอักเสบภูมิแพ้หรือแพ้อากาศโดยที่เราสามารถเช็คอาการร่วมกับค่า
อืม
PM ค่า AQI ก็คือ Air Quality Index อย่างเช่นเปิดแอปไปปุ๊บจะ บอกดัชนีคุณภาพอากาศเลยแล้วก็บอกว่าอาการเราเป็นมากเป็นน้อยแล้วจะพลอตเป็นกราฟทำให้เรารู้ว่าเนี่ยช่วงนี้เราต้องระวังดูแลตัวเองยังไงแล้วก็เป็นการคัดกรองเรื่องแพ้แล้วก็ลมพิษด้วยอะค่ะแล้วก็ตอนนี้เรามี2แอปพลิเคชันก็เวลาเราสอนคนไข้เราให้คนไข้ดาวน์โหลดแอปแล้วเข้ามาดูตัวเองได้ว่าแล้วก็ประเมินเป็นอาการเป็นตัวเลขได้
อืม อืม เห็นมีเรื่องของช่องทางในการสื่อสารกับคนที่เป็นโรค
ค่ะ ค่ะค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจนะฮะ
ค่ะ
เพราะดูแล้วแผนกนี้นอกจากมันมีเรื่องของความเป็นเลิศทางด้าน
ค่ะ
specialize ด้านนี้แล้วเนี่ยยังมีความเป็นเลิศในด้านเรื่องของการสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
ด้วยอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
จริงๆการสื่อสารกับคนไข้นี่คือหัวใจสำคัญนะคะเหมือนที่หมอบอกเนี่ยถ้าสำคัญในการดูแลคนไข้โรคเรื้อรังอ่ะมันก็คือคนไข้ต้องเข้าใจเรื่องโรค
ครับ
ดูแลตัวเองเป็น แล้วก็รู้ว่าเมื่อไหร่จะต้องมาพบแพทย์ทีนี้เวลาสื่อสารเนี่ยเราต้องทำให้ครบทุกมิติอะค่ะ มิติที่เขามาเจอเราเนี่ยปกติถ้าคนไข้ที่อาการดีขึ้นหมอจะนัด 3-4 เดือนครั้ง
ครับ
บางทีคนไข้ก็จะจำไม่ได้ไม่รู้จะทบทวนยังไงนะคะแล้วก็เพิ่มแล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่เราต้องก้าวกระโดดอย่างมากเพราะว่าคนไข้เนี่ยก็ไม่กล้ามาโรงพยาบาลแต่เราไม่อยากให้คนไข้ขาดยา
ฮะ ครับ
เพราะถ้าขาดยาโรคจะกำเริบ เราก็พัฒนาสื่อมานานแล้วนะคะแต่เราค่อยๆเปลี่ยนแพลตฟอร์มให้มันมากขึ้นนะคะเพื่อให้ตอบโจทย์กับคนไข้แต่ละช่วงวัยเพราะคนไข้
ครับ
แต่ละคนนะคะมันจะมีความชอบไม่เหมือนกัน
ฮะ
เราก็ต้องทำให้ตอบโจทย์ในทุกๆช่วงวัยนะคะเพื่อเขาเรียกว่าเป็น customize หรือ personalize อย่างเช่นว่าเรามีทั้งเป็นเพจที่ Facebook Live เจอกับคนไข้ทุกอาทิตย์
ครับ
เราไม่ได้เน้นดูแลคนไข้ธรรมศาสตร์นะคะเวลาดูแลนี่ใครก็ได้ค่ะ
ใครก็ได้ใช่ไหมครับ
เราให้คำปรึกษาใครก็ได้ที่รู้สึกว่าสงสัยว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้หรือเป็นภูมิแพ้ที่รักษาแล้วไม่ดีขึ้นเพราะเรา เชื่อว่าจริงๆการให้เนี่ยต้องให้โดยไม่มีที่สิ้นสุด Facebook Live เนี่ยพยาบาลกับหมอก็จะเลือกทำอาทิตย์ละครั้งบางทีวันไหนเราก็เหนื่อยนะคะเหนื่อยมากแบบไม่อยากจะทำแต่คนไข้ก็ inbox บอกวันนี้ไม่มีหรอเราก็เอากัดฟันทำ
เอาละ สู้
เราก็ได้กำลังใจเพราะว่าที่พวกเรามีแรงทำเนี่ยเพราะว่าได้กำลังใจจาก พวกกลุ่มคนไข้เนี่ยค่ะหรือคนเข้ามาดูเนี่ยเขาก็ให้กำลังใจบอกดีมากอย่างบางทีลูกศิษย์เขาก็บอก
ครับ
เนี่ยผมได้ความรู้เยอะมากจากอาจารย์เราก็รู้สึกมีกำลังใจเพราะเรามันเป็น non profit เราไม่ได้แสวงหากำไรแต่เรา เป็นคนพวกชอบให้พวกถ่ายทอดความรู้ค่ะเนื่องจากเราเห็นประโยชน์ในการดูแลคนไข้แบบองค์รวมการจะดูแลแบบองค์รวมได้ต้องมีสถานที่ต้องมีที่ที่เป็นตัวตนชัดเจนแล้วก็ต้องให้พวกเรามาอยู่รวมกันให้คนไข้เห็นเป็นภาพเพราะว่าศูนย์เราอะ
ทำด้วยใจ
เน้นการรักษาโดยไม่ใช้ยาด้วยเขาเรียกว่า
ครับ
non pharmacological treatment แล้วก็ปู
โอ้
concept ในการรักษาคนไข้โดยใช้ 4E ศูนย์เราก็เลยจะมีที่ที่พิเศษสำหรับสอนคนไข้ออกกำลังกายมีมุมสอนหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นสอนการออกกำลังกายเพราะ 4E ของเราเนี่ยทำให้คนไข้ลดการใช้ยาได้หนึ่งก็คือ exercise ก็มีมุมสอนออกกำลังกายนะคะ eating ก็สอนเรื่องการกินอาหารกินยังไงที่ปลอดห่างไกลจากภูมิแพ้
อืม
environment สอนเรื่องปรับสภาพแวดล้อมแล้วก็ emotion ก็คือสอนเรื่องการดูแลจิตใจเพราะว่าเครียด ซึมเศร้าก็ทำให้โรคภูมิแพ้กำเริบเพราะในศูนย์เรามันมีมิติทั้งเครื่องมือแพทย์ทั้งหมอแล้วก็มีทั้งมุมให้ความรู้สุขศึกษา
อืม
แล้วก็มุมสอนเรื่องการปรับพฤติกรรมด้วยอะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของศูนย์มันเป็นศูนย์ในฝันของเราที่ทำให้เราอะได้ดูแลคนไข้แบบองค์รวมแล้วก็ทุกมิติ
ทิปง่ายๆสำหรับการใช้ชีวิต
ค่ะ
เพื่อจะได้ห่างไกลภูมิแพ้ครับ
ค่ะจริงๆทริปง่ายๆนะคะโรคภูมิแพ้เป็นโรคที่รักษาหายได้นะคะหนึ่งอย่าหมดกำลังใจ
ครับ
เพราะคนไข้ภูมิแพ้เนี่ยบางทีรู้สึกไม่หายก็เลยไม่ได้ดูแลตัวเองแต่การจะหายมันหาย2ประเด็นหนึ่งใช้ยากับไม่ใช้ยาเทคนิคหนึ่งช่วงนี้ต้องใช้ยาทุกวันเพราะช่วงนี้โควิดระบาดกับมีมลพิษเยอะ
ครับ
การใช้ยาทุกวันคือหัวใจสำคัญในการรักษา ไม่ให้ลดไม่ให้ปรับยาเองแต่ถ้าดีขึ้นหมอค่อยๆลดสองก็คือการรักษาโดยไม่ใช้ยาใช้หลัก 4E ที่หมอว่าค่ะ มันต้องมีมิติครบทั้ง 4 ด้าน ทั้งเรื่องอาหารออกกำลังกายอารมณ์สภาพแวดล้อม ซึ่งเทคนิคอย่างนี้เนี่ยทำให้อาการดีขึ้นได้ค่ะ อย่าไปท้อถอยอย่างหมอเนี่ยเป็นภูมิแพ้อย่างรุนแรงมาแล้วตอนนี้หมอดีขึ้นมากโดยแทบไม่ต้องใช้ยาเลย แต่หมอก็เป๊ะเรื่องการดูแลตัวเองมากนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องดูแลตัวเอง ไม่ใช่รอให้คนอื่นมาจัดการให้เรา
ส่งผลให้
โบราณบอกว่าพอคิดถึงกันแล้วจามแต่หมอบอกว่าเป็นภูมิแพ้ทุกทาง ฉันหายใจสั้นเพราะฉันเป็นภูมิแพ้ ถ้าจะไม่คิดจะมันคอยแสดงตัวแท้หมอแค่บอกว่าอาการฉันเริ่มหนักไม่ได้เป็นเพราะเธอที่ทำเราอกหัก ช่วยผมหน่อยได้ไหมอะผมหายใจไม่ออก ไม่อยากให้เป็นใครอยากเป็นเธอที่กอด
ฉันเป็นภูมิแพ้เธอไม่ได้คิดถึง กันสักหน่อยฉันเริ่มแย่แต่ไม่ได้เป็นเพราะ เธอสักนิดมันเป็นเพราะฉันไม่